อน บทกลอนที่หนึ่ง มาลาบูชาครู ในทำนองอีสานลมพัดพราว บทกลอนที่สองเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สี่ ในทำนองอีสานลมพัดไพ และบทกลอนที่สาม
ประกวดสรภัญญะ
อนุรักษ์วัฒนธรรม
ไม่ใช่ปอเจ
ในทำนองอีสานน้ำโตนตา เชิญรับชม
แม่นแม่นพี่เดช
รับฟังได้แล้วครับ มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธ ผู้ สูงสุดในโลกา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงศาสนา บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่ บูชาครูอาจารย์ บูชา ครูอาจารย์ ผู้ประทานปัญญาไว้ มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา พระโสกนิกรประนมกรน้อมวันทา แด่องค์ราชา มหาวชิราลงกรณ์สรพันรวมใจกันทั่วนาคร น้อมถวายพระพรด้วยบทกลอนสร พัน ฤกษ์วันจันทร์28 กรกฎาคม 2495 ฟ้าประทานแสนสุขสันต์ ครบ8 ปี ที่ครองราชองค์ราชา ถ้าเดิมทวานคุณอานันต์ก้องเกรียงไกร สานต่อดวงใจมีมากมายหลายโครงการ ทุกที่กันดารทั่วยอดเขาเขตหนาวไพร น้ำท่วมฝนแล้งเสด็จเยือนประชาไทย พระยุพราชห่วงใย ยามป่วยไข้ใด